การดูแลสุขภาพทางเพศในวัย 35-50 ปี ไม่ใช่เรื่องที่ต้องละเลย การทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และเลือกวิธีการดูแลที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณยังคงมีชีวิตทางเพศที่สมบูรณ์ และมีความสุขในทุกช่วงวัย แน่นอนค่ะ ความสุขทางเพศยังคงมีได้ และความต้องการทางเพศยังคงอยู่สำหรับผู้หญิงวัย 35-50 ปี หรือแม้แต่ในวัยที่มากกว่านั้น ก็เป็นเรื่องปกติมากค่ะ และการที่ยังมีความต้องการทางเพศ หรืออารมณ์ทางเพศอยู่ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ มาดูกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ความสุขและความต้องการทางเพศในวัย 35-50 ปี เรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ความต้องการทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณและความเป็นมนุษย์ ไม่ได้มีวันหมดอายุตามตัวเลขใด ๆ ในทางกลับกันสำหรับบางคน วัยนี้อาจเป็นช่วงที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น มีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นทำให้สามารถสำรวจและเข้าถึงความสุขทางเพศได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ ประสบการณ์และความเข้าใจ ในวัยนี้ ผู้หญิงหลายคนอาจมีความเข้าใจในร่างกายและความต้องการของตัวเองมากขึ้น รวมถึงมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคู่รัก ซึ่งอาจนำไปสู่ประสบการณ์ทางเพศที่ผ่อนคลายและเติมเต็มยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ